สวัสดีครับผมทิวัฒน์แจ่มสว่างหรือป๋องนะครับ เป็นผู้บริหาร Thongsuk Pool Villa Pranburi เราอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สำหรับแรงบันดาลใจที่ พัฒนาแล้วก็ก่อสร้าง Thongsuk Pool Villa ที่นี่มานะครับ จุดเริ่มต้นเลยก็คือมาจากคำว่าครอบครัวก่อน แม่คือแรงบันดาลใจของผมที่ทำให้ แม่ผมชื่อทองสุขนะครับ เราก็มองว่าการจะทำธุรกิจอะไร ก็แล้วแต่มันไม่ใช่เพียงแค่หาผลกำไรแค่อย่างเดียวมันคือการส่งต่อคุณค่า จากตัวเราสู่สังคม แต่เราจะเจอคุณค่าในตัวเราก่อนได้เนี่ยเราก็ต้องหาก่อนว่าอะไรคือคุณค่าของตัวเรา จุดเริ่มต้นก็คือความกตัญญูผมก็เลยตั้งที่นี่ว่าเออมันคือกตัญญู marketing สุดท้าย ปลายทางแล้วเนี่ยเราก็อยากทำให้ปราณบุรีมีชื่อเสียงในการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอยากเที่ยวแล้วพูดคำว่าปราณบุรีมาก่อนคำที่หนึ่งหลังจากนั้นจะพักที่ไหนไม่เป็นไรครับ สำหรับใน Thongsuk Pool Villa เราเกิดจากคอนเซปต์คำว่าครอบครัวมาทำในใน งาน ต่างๆในนี้ พื้นที่ location ต่างๆเนี่ยสวยๆมีมากมายครับแต่สิ่งที่เรามีแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นคือเรามองว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเขาคือเพื่อนเรา เขาคือคนหนึ่งในครอบครัวของเราที่เราจะดูแลเขาในวันที่เขามาพักผ่อน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเราก็เตรียมไว้ตาม ความสะดวกความสบายกึ่งโรงแรมกึ่งรีสอร์ท พักแล้วมีความอบอุ่นภายในครอบครัวเกิดขึ้นมีกิจกรรมภายในครอบครัวเกิดขึ้นเราเห็นความสุขของ ปู่ย่าตายายมีความสุขกับการได้เห็นหลาน เล่นน้ำเขานั่งอยู่ริมสระแล้วเขาเห็นหลานเขาเล่นน้ำเขานั่ง คุยกับ ลูกของเขาก็คือพ่อแม่ของลูกๆที่เล่นน้ำอยู่ นั่นแหละครับคือความสุขของคำว่าครอบครัวความอบอุ่นที่เกิดขึ้นภายใน Thongsuk Pool Villa ครับ สำหรับ Thongsuk Pool Villa นะครับหรือว่าเรียกชื่อหนึ่งเนี่ยสำหรับนักลงทุนจะเราคือวิลล่าฮิล เป็นบ้านพูลวิลล่าเพื่อการลงทุนทั้งหมดเรามีสามสิบสองหลัง ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่แค่สี่หลังสุดท้ายเราการันตียิวไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สี่หลังสุดท้ายสำหรับท่านที่สนใจมาลงทุนและเราก็ปรับมาเป็น Thongsuk Pool Villa ใน Thongsuk Pool Villa เนี่ยเรามีงานบริการมีฐานลูกค้าปัจจุบันอยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น คนในใน แอปพลิเคชันต่างๆครับ แล้ว มีการพัฒนางานบริการพัฒนาในงานของ ส่วนกลางของเราเนี่ยมีการจัดคอนเสิร์ตมาแล้วถึงสามครั้งครั้งที่สี่จะเกิดขึ้นคือมีนาปีหกเจ็ด แต่ละครั้งเนี่ยเราจัดเป็น อี พี ต่างๆคือเราพยายามสร้างเรื่องราวในในอำเภอปราณบุรีให้เกิดขึ้นอย่างที่กล่าวไว้ส่วนหนึ่งก็คือ เราต้องการทำให้ปราณบุรีมีชื่อเสียงในการท่องเที่ยวโดยผ่านกลไกหนึ่งก็คือคอนเสิร์ต อี พี หนึ่งชื่อ รักเธอปราณจะกลืนกิน ชื่อคอนเสิร์ตคือ Fall in Love Fall in Love อี พี หนึ่ง มา อี พี สอง ชื่อตอน รักเธอมานานปราณบุรี ตอนที่สามชื่อตอน ปราณบุรีที่คิดถึง ตอนที่สี่เราติดตามนะครับ ว่าจะเป็นตอนอะไรต่อไป แล้วก็สำหรับบ้านพักพูลวิลล่าเป็นราคาที่จับต้องได้ในบริการที่ Luxury เข้าถึงทุกคนทุกวัย เน้นความเป็นครอบครัว กลุ่มคนที่เรียกตนว่าครอบครัว นั่นคือครอบครัวของเราเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ ทำเลที่ตั้งของ Thongsuk Pool Villa เราอยู่ห่างจากทะเล สองกิโลครึ่ง การเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยจะสะดวกมาก เพราะถนนที่ตัดเข้ามาในตัวตำบลปากน้ำปานนั้นเราตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำปาน กว้างถึงสี่เลน เดินทางจากเส้นหลักเข้ามาถึงเราเนี่ยประมาณ เจ็ด กิโล และจากเราไปถึงทะเลก็อีกแค่ สอง กิโลครึ่ง เราอยู่ใกล้กับวนอุทยานปราณบุรี อยู่ใกล้กับศูนย์ศิรินาถราชินี เป็นป่าโกงกางที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าครับได้มาริเริ่มสร้างให้เป็นปอดของที่นี่ เป็นป่าโกงกาง ส่วนจากนี่ไปถึงเขากะโหลก จุดที่คนนิยมไปเล่นน้ำทะเล แล้วก็มีกิจกรรมทั้งบานาน่าโบ๊ทสกีต่างๆ ก็ต่างจากห่างจากเราไปอีกแค่ ห้า กิโลครับ